สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีคอมเมนต์มาบอกว่าเครื่อง Oppo ค้าง วิธีแก้ง่ายๆนะครับผมคือกดปุ่ม เอ่อ กดปุ่มเปิดปิดคู่กับปุ่ม หรี่เสียงนะครับผม แล้วก็รอให้มันบูตใหม่ นะครับ แล้วเครื่องจะหายนะครับผม หายค้างนะครับ โอเคนะครับ มาทำกันเลย กดแล้วนะครับผม ดับไปแล้วนะครับผม นะครับผมพอขึ้นมาปั๊บก็จะพบกับเมนู ภาษา จีนนะครับผมแล้วก็ภาษาอังกฤษให้ต่อไปที่ภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อต่อภาษาอังกฤษแล้วไปที่ Boot Device นะครับผม Boot Device หรือจะ Power Off Boot เปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่ก็ก็ก็ได้นะครับผมตอนนี้ให้ไปที่ Boot Reboot Device นะครับผมกดไปหนึ่งครั้ง แล้วกดปุ่มโอเคนะครับ นะครับบูตนานซะหน่อย รอให้มันบูตเสร็จสิ้นกระบวนการก่อนนะครับ ขึ้น Color โอ เอส แล้วนะครับ ตรงนี้ครับกดตรงนี้ครับผม กดปุ่มเปิดปิด พร้อมกับปุ่มลดเสียงนะครับ พร้อมกันนะครับ จะขึ้นเมนู ภาษา จีนเลือกให้มีช้อยให้เราเลือกนะครับ มาแล้วนะครับบูตมาแล้ว ทีนี้เราลองดูว่ามันจะหายค้างหรือยัง อ้าวหายแล้วนะครับ ใช้ได้ตามปกตินะครับผม โอเคนะครับ หายแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ช่วงนี้ห่างหายไปนานนะครับผมเพราะว่างานยุ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ